บทที่ 5 สรุปผลการดำเนินงานและข้อเสนอแนะ ในการจัดทำโครงงานคอมพิวเตอร์ การพัฒนาสื่อการสอนเพื่อการศึกษา เรื่องสื่อการเรียนรายวิชาการงานอาชีพ เรื่องการทำขนมบัวลอยฟักทองสำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 นี้สามารถสรุปผลการดำเนินงานและข้อเสนอแนะได้ดังนี้ 5.1 การดำเนินงานการจัดทำโครงงาน 5.1.1 วัตถุประสงค์ของโครงงาน 1. เพื่อสร้างสื่อการเรียนไว้ทบทวนนอกเวลาเรียน 2. เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในรายวิชาการงานอาชีพให้สูงขึ้น 3. เพื่อเพิ่มทักษะในการทำขนมบัวลอยฟักทอง 5.1.2 วัสดุอุปกรณ์เครื่องมือหรือโปรแกรมที่ใช้ในการพัฒนา 1. เครื่องคอมพิวเตอร์พร้อมเชื่อมระบบอินเทอร์เน็ต พร้อมโปรแกรมต่างๆดังนี้ 1. โปรแกรม CapCut ในการตัดต่อวิดีโอ 2. โปรแกรม Canva ในการตกแต่งเนื้อหา
5.1.2.2 อุปกรณ์และส่วนผสม 1. แป้งข้าวเหนียว 2. ฟักทองครึ่งลูก 3. น้ำตาล 4. เกลือ 5. น้ำกะทิ 6. น้ำอุ่น 7. ถ้วยตวง 8. ถ้วยใบใหญ่ 9 หม้อ 10 ทัพพี 11 ถ้วย 12 ช้อนชา 13 ช้อนโต๊ะ 14 ช้อน 5.1.3 ประชากรที่ใช้ในการศึกษา 5.1.3.1 ประชากร จำนวนประชากรที่ใช้ในการศึกษา เป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนเมืองกระบี่ ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2566 จำนวน 9 ห้องเรียน เป็นนักเรียนทั้งสิ้น 322 คน 5.1.3.2 กลุ่มตัวอย่าง กลุ่มตัวอย่างที่ใช้ในการศึกษาครั้งนี้ เป็นนักเรียนห้องเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/1 โรงเรียนเมืองกระบี่ ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2566 เป็นนักเรียนทั้งสิ้น 41 คน ได้สุ่มอย่างง่าย เพื่อทดลองใช้สื่อการเรียนที่สร้างขึ้น 5.1.3.3 ระยะเวลาที่ใช้ในการทดลอง ระยะเวลาที่ใช้ในการทดลองศึกษาในภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2566
5.2 สรุปผลการดำเนินงาน สรุปได้ว่าจากการทำโครงงานคอมพิวเตอร์การพัฒนาสื่อเพื่อการศึกษา เรื่องสื่อเรียน วิชาการงานอาชีพ เรื่องการทำขนมบัวลอยฟักทองสำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ได้บรรลุวัตถุประสงค์ เพื่อสร้างสื่อการเรียนไว้ทบทวนเนื้อหานอกเวลาเรียน เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในรายวิชาการงานอาชีพให้สูงขึ้น เพื่อเพิ่มทักษะการทำขนมบัวลอยฟักทอง นอกจากนี้ยังเป็นสื่อวิดีทัศน์ที่เป็นสื่อการสอนที่สร้างความน่าสนใจ และช่วยพัฒนาความรู้ให้กับประชากรเป้าหมาย ให้เห็นถึงความสำคัญของการทำขนมบัวลอยฟักทอง จึงเป็นสื่อที่มีประโยชน์ เป็น การนำซอฟต์แวร์มาพัฒนาประยุกต์ให้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ และเกิดประโยชน์พัฒนาให้ความรู้ให้กับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 จนมีผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาในรายวิชาการงานอาชีพสูงขึ้น 5.3 ข้อเสนอแนะ 1. ควรมีการจัดเตรียมความพร้อมของคลิปวิดีโอ เพื่อลดปัญหาในการจัดการเรียนรู้ในครั้งนั้นๆไป 2. ควรมีการจัดทำสื่อให้หลายรูปแบบมากยิ่งขึ้น เพื่อให้มีความน่าสนใจยิ่งขึ้น